ก่อนเบันทิกนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตั๋ตงให้แน่เด้อทุกคนสวัสดีสวัสดีเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเบอสทุกทุกคนยินดีตอนรับเข้าสู่สองประตูทุกคนในการหลังจากที่ลงไลรซอกไรซสดแล้วเพื่อนบอวีก็ที่เมืองจะหิวเขาเนี่ยไปสอสีมากประมาณโลไปทุกคนเชนหาชิพันกีบ สดแต่ว่าโมเมนซีนีงวงนะทุกคนเป็นสีควายเพราะว่างวงเขาเจ้าเบิดเดี๋ยวเขาไปขวายทุกคนเขาจะมาซอยจูเขากระบาดกินล้นเลยด้ประมาณเดือนหนึ่งเลยทีมงานบาดเหตุซอยจอกซอยจูกินน้วกันนี่ก็ได้มาจัดนะทุกคนเนาะใช่เบ๊โอ้นโหคนถือเก๋ สองเ่าลวสองเด็กถูกเด็ขอบใจเมนยูเนาะสองสองเ๋ยวดิเฮ็ดเจียวซมือเจ้าเองเหรมันบ่บ่ใส่เจียวเลยเฮ็ดเจียวมาแล้วมากูเอาหลอสูตรเส้นนุเดี๋นะมาขาดกี่สูตรเสนอุมานทุกคนเนาะดิในสีบัวทุกคนเลได้กินซีขอบใจเด้อแมนยูลูกหักเนาะ ขอเจ้าหมัดด้วขอใจอมัดขอใจอมัดดขอใจอามัดขอใจอมัดโอ้มาดิโจงโศกแม่เอื่อาอาวดเอากิดสัตตายเนาะเสือมันหาเอาอาอานีนะชังบีนี่กตอนนี้ก็ซอยสดซอยยังลดนอีก้าเขากินบีเนาะอันนี้อยนี บีบีแท้ๆเลยกนี่มันป้่นยังไงบีทันบีงัวโอ้เอ็นี่มัหายจากมกาเขาอยู่มีกาแล้วมันจะคบเหมือนกันบอกระบีแล้วก็แจ้ทีก็คยม่คมออกบานานนหนึ่งก็คือเลอะไรคมแห่งกเบมันคมแบบมันมันบอนี้คือบีกับแล้วงวพันธุ์ก็่เกอเพียอย่างที่ยงบบ้สนะ ยีเดี๋ยวเราบตัวนัานสุดเสียบไปอีุ้้ม้าอยู่เดียรถมึงเจ๋อยังบีสอเลอะอยู่นี่ถึงกระสอนาไป้วนี่นี่ เพียนเพียนบวชแ้วน้ยเกาหามันจะมีกลิ่นอะไรกคนเนาะเพียนเกาแล้ก็งขอันนน้ำพูนสมดได้ขนพูนื่พูนเพียนบุลายมันนี่เนานหให้าจำนอะไรที่เจียวมาจากบาย mặt người lạ mặt đều mặt nhưng mà vô mặt được người mọi người đi người đi người nào người mọi đi mọi người mọi người bọc người mọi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  người mình người mọi này mọi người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  mọi mà mọi người mọi người mọi เราเะเดออมาครเออไอเดาเราออกมาแล้วมาเดินในว่า11ผลแล้มาีเดิน11ผก่อนพี่ใหม่เนาะอือแล้วมาตเดิน11ผแล้วมาเห็ดเพลงขูดเห็ดตรมงเผ็ดมึงสูบยาทขี้เห็ดได้แต่วันเดียวท่กินเห็ดได้ใช่ไ กะจริงๆมันจึงบอกเปก็นกระเพาะอันนี้ชูเทียบเที่ยวนี่มันจนะเป็นอย่างทุกคนเนาะต่างจากยุไทนี่ยุไทยนี่เขาบอกกินว่่เขาใ,จใ,จใส่แต่บีเขาใส่แต่บีเขาเอ็นบีนะอ,อใจใจบบยอู่อ้าวโอ้เขาใส่แต่บีเหรออืมในการเอาขั้วเขาขว,ขาวเขาเห็นแบบง่ายๆนะเช่นว่ามันจะเป็นหนังบีเนาะหนังบีมากเขาก็เอขาขั้วเขาวใส่หมักเฟรชหมักเฟรชเป็นโน่นะแต่กระถอบบีลงโอ้โหเดี๋ยวน่ะ เฮาบ่เฮ็ดห <on. S 3> ้อบ่ลองเฮ็ดไว้แบบนี้มันสิขาดหรือเ่บ่แซ่บบ่แซ่บอ่ะแกแซ่บแต่หเฮาบ่เคยกินแบบนั้นเขาบ่ได้จี๋มาผกบ่วจะเป็นแบบนี้มาผีโป่งมันก็แล้วแต่แต่ว่าขังเขตอีสานอยูกินเหี้ยกันแต่ว่าขังเขตส่วนร้ายนะจะกินเหี้ยงเออชวนหน่อยนะจะกินเหี้ยงสุดท้ายเขาไปกินแบบหนาขนาดห้างอะไรรถไเนะห้างนั่นเราอีปงลายอีปงลายเราไปกินแบบเนาวมากนี้จะซูไปเห็ดซูก็ไปเห็ดแซ่บสุด หะโแดโงทุกคนถามมีขา,า,ขรากระจีาขาหน,น,น้นามทุกคนเลยมันจะหอมนังนี่จับชี้าีสูตรแจวตะเขีวสูตรแจวแสบเบคือผ่านเสศษแจวคนวะท่านจินงโ่ในแท้นนี้ไปกินตอนเขาขาหันเสะทุกคนโอ้ขากรดีสดๆท่านยัทุกคนเลยลอง กินแข่าคงเคยกินเทอหนึ่งเลยก็เคยกินเทหนึ่งโอ้แสบไปดีเลยค่าโคงนี่ผิวๆนี่ยสดอู้มันไปตอนไหนด้ตอนไหนไปงานโซพอร์ตสีนี่องไปขางวงกูบม่ได้ไปเอ้าวไม่ได้ไปหรอม่อน่ะกูเห็นเบียร์เลยกูยังเห็นเบียร์อยู่มีแต่บ่ได้ไปนะ ได้ทางนี <t ích> <t ích <t ích ่โอ้ยนี่มันออกแสบซะกคนเนาะใส่บินดีตอนหับสมาสใหม่เป็นห้องมองคุณตไปเจ้าวันเกี้องใช้ได้ไบินดีใช้ได้เออ รบต้หันบัวกันหอดเลยใช่ใช่ได้หรอขักไปขักไปทุกคนถ้าสตรได้ช่วนี่คเห็นเราใส่ล่เลยวกบัวคแดงนี่เราใส้ไล่ไล่เซเลยเนียวบ่มไม่นำเลยเออมันต้องเด็คุยหักเบิร์ตไปอีกเบิร์แล้วบุกคอยเนียนน้ำเลย คนมีการให้เจียอะไรปะทั right uh. ้งเศียรท้งหงอกเลยเขาก็คอยกินมันถือโบราณแพงมาอยู่บนวันสี่นึงแพงเลยชิ้นไหวเลยงัวตัวหนึ่งพันกุ้งเศร้ากระดานหาเลยง้อบุกการกินตอนไปมีการนะเ้าหยอกอ้ายนะเขาคอยจะกินงัวที่อ้ายอะเราก็ไปซื้องัวมาเออแล้วเอื่อไปกินแล้วก็เท็ดใส่ถ่านมาปักไงไนะเท็ดมาให้กินนะ สียบกซิใช่นี่ไม้ไม้บ่เออปลกเอาโซกันเบิดแล้วโอ้แปลกไอ้ไม้พี่เราพอททบคิดหลายจนเบิดวะอืมอกทิมห้าเบิ้งนั่นนนะตัวนี้พักเ้นไีก็ได้ตัวก็ซอยใส่กระเปียกเออบวโอ้นี่เอาไปดีเลย บุคมคมนี่แต่ยากใส่บีเอ็นยี่ฝากมากระติใส่เดือนี่โอ้คมแหวะคมก็ไปทีขาดตัวคมโอคมลำอทีีคนอันนี้คือขี่เลยทุกคนขี่แท้เลย่ก็ขี่อะไรอืนองี่ก็แปลกนะนีนขีจัตัวโอ้คมอันลําคาอะไฝากมาใส มึงจะนีดลงไปได้สินีดในปิงเลยโซโซแม่โซตับก่แม่เออเอามแบบโตกินแต่องงกินดิบเดกมึงเอาหน่อยนึงมันพอเป็นพิธี่ไม่ตับตัวอ้ม่เหวใจขอถทษขออภัยขอคุคนกินดิบอืดมัใหญ่นึ

กลัวไม่อยาวกวาจจก่ปุ๋ยับไม่ตับเยอะมั้งนี่กลัวใส่ไนอีกอี่ย่จะได้พว,พวเนื้อมันเยอกันตอนปีค่ะามามาพี่้องป่องไฟเบอร์สกูทุกคน เบิ่งก็ทำเลยทำกินกินได้อยู่บ่ถูจใจขวบขนาดนั้งเนื้อเคลื่อนมาสีเนี้ยมาแบบนี้วะมีเดียมแแบบวมันมีเดียมเนาะมันสุกเนสุกเร็่เลยมันมีลายมีเดียมเลยมีเดียมแบบสุกกลางๆอนนี้มันมีเดียม้มันสุกแห้งกบเบลดอรเบลดอร์เดแต่ว่า แม่วันไหนตอมดีเนาะจนมาไหวจะแถมันไ้กินสนี่อตัวเลยไอหัวเลกะโมเห็นแล้วโอ้ตับดีเลยตัวนงกินหรอเพิ่ง โอ้กินเว้ยหี้ยผเส้นเอย่ามันเจ็บท้องอยู่กินได้อยู่บ่บ่มันเป็นเอ่อท้องใส่ท้องจนมันมันได้กินข่าวแต่เมื่อวานนี่เอ้าวมุกสีตัวอีแสนบัวมันก้อนกินได้อยู่สิอืมสิเจ็บท้องเขาไปไหนกินยังเออมาอ่ะพีดีคือเหี้ยเนี่ยมันคือคื้อหนึงเมืองตัวเนี่ยตัมันคือขื้อนึ่งตัว อ้าวกูใช้ซีมผู้เหลืออันอ้าวเบะมันกระเทียกับเฮาไลยสองส่วนี่ยข้าวเบะบวกินเสร็จข้างซีดไปหยั่งไม่ได้ซ้มเขาว่าหนึ่งก็คือยั่งมันไข่ชองแบบเขาว่ายั่งมันเจ็บเขียวฟันเขียวมันไข่มันบวกกินช่วงนี้มันเขียวมันออกเนี่ย อืมมันกิกนขเขาเขามันหักเลยหักจะหักว่าที่มันก็ไปหักเลยมันถือกัดม,มือนะเขากัดนาจะกัดคอยอย่างเงี้ยมันหกักไปเรื่อย หุ่นไหนรู้ไอหุ่นเจ็บไปทุกคนนะอืมผีมาเต็มเลยเบอร์สองสลัดโอ้ผิวเนี่ยเนี่ยได้บะหุ่นนั้หนหด่นขั้นสุ คืออันบ่านเขาหรคืออยู่วียด่าเขาบกินสิกี้เวียดิทีนวะเขาบกินเครื่องในะตรมาขาอยู่แล้วียปกเดระเทศอไาบุ๋ินบกินที่ไแหงหมักอืินก็เวียดแหงไหอนแรกที่เคยเป็นประเทศทุกอย่างมาก่อนอย่มันบริยายดอกเคียงไ้ครับตามประเทศคือตามประเทศยังหาคือสิมากินเคียงไ้ ก็นไทยกินอะจะไอกินกับ้กินนะเข้าไปเพื่อนอเข้าไปบดเพลิดอาหารสัตว์มันนะขักสูตมันโดนกินเทีอนนี้ก็มาขักนะส่วน,นกินนี่ด้อ <c oughs> <c oughs> มาอยู่หรือเปล่าตัวเอนงัวเติงมา้มาเพิ่งเห็ดเดียวกมาควรตง่ายหายแียมาควรไอซีซีนแบบนี้แหละมาเนาะไปซีซีนแบบนี้ขามาแบบนี้ขามาจนหอดอมันมืดแหงขนาดนะเขาหลุดตำงัวประมาณสามโมงขี่ไก่ไปแล้วกับโมซสทขี่ไก่ไปแล้ว เอาบริษัทบางมีคนงานเาบอเอาเนี่ยกับคนอื่นเอาคือเก่าเลยถอยหลังมาจากซีทห้องเพืออุ้มคืนเนี่ยบอกตอนนั้นจัะมืกตอนนี้โอ๊ะบักประมาณสามโมงสามโมงครึ่าพอถูกมาสิจะลงไปแก่บ่ได้ลูกโตมันใหญ่ก็ลงไปแก่งัวบ่แมนหลุดขั้นอีได้หลุดเก่งงัวขึ้นที่หลังหลุดเก่งมีถ่ายคลิปไว้นะแต่ว่าไปหลบแหละมันมันแล้วโบก้าลงย่างแตของงัวเขามาเห็น ขออนุญาตกินเขาคนเดทุกคนเด้อมัน,นขอกันอีพีนะบ๊ายบาย